ละครชีวิตรัก รักผิดแผน จอมนางรู้สึกเสียใจมากที่เรื่องราวมันบานปลายไปใหญ่โต เธอแอบชอบจอมทัพก็จริง แต่ไม่เคยคิดจะแย่งเขามา ที่มีอะไรกับเขาก็เพราะว่าวันนั้นเมา หลังจากวันนั้นเธอก็หนีหน้าไม่เจอเขาอีก ท้องก็ไม่ยอมบอก คิดว่าเรื่องมันจะจบ แต่ก็ไม่ใช่ ทำไมอ่ะ ทำไมเรื่องต้องเป็นแบบนี้ นางฟ้าแม่ทูลหัว มาช่วยฉันทีสิ ทำไมเรื่องต้องเป็นแบบนี้ด้วย เรียกฉันเหรอจอมนาง คุณนางฟ้า คุณนางฟ้ามาจริงๆด้วย ช่วยฉันด้วยนะคะ ตอนนี้ฉันกำลังมีปัญหาชีวิตใหญ่ จะให้ฉันช่วยอะไรล่ะ ฉันไม่อยากท้องกับแฟนเพื่อน ไม่อยากแย่งแฟนเพื่อน ได้โปรดนะคะ ช่วยให้เขาสองคนกลับมาเข้าใจกัน แล้วเธอกับลูกล่ะ จะอยู่ยังไง ในเมื่อจอมทัพก็คือพ่อของเด็ก ไม่เป็นไรเลย ไม่เป็นไรเลย ขอแค่แม่เข้าใจ ตอนนี้แม่ก็รู้แล้วว่าฉันท้อง แม่เขายินดีที่จะเลี้ยงหลาน ฉันก็ยินดีที่จะเลี้ยงลูก ฉันแค่อยากจะให้เพื่อนคืนดีกับแฟนเขาเท่านั้น มันเป็นลิขิตจากสวรรค์ ฉันห้ามอะไรไม่ได้หรอก จอมนาง หมายความว่ายังไงคะ ที่บอกว่าเป็นลิขิตจากสวรรค์ มันเป็นกรรมที่ทำกันมาระหว่างเธอสามคน จอมทัพ เธอและสาลี ฉันไม่เข้าใจค่ะ คุณนางฟ้าช่วยอธิบายให้ฉันเข้าใจได้มากกว่านี้ได้ไหมคะ หลับตาสิ แล้วฉันจะพาเธอไปดูอะไร ดูอะไรคะ บอกให้หลับตา หลับตาก็หลับตาเถอะนะ จอมนางพยักหน้าแล้วยอมหลับตาตามที่นางฟ้าแม่ทูลหัวสั่ง แล้วเธอก็ได้เห็นภาพประหลาด คือสาลีและเธอกำลังคุยกันอยู่ เพียงแต่การแต่งเนื้อแต่งตัวผิดไปจากที่เคย และแน่ใจว่าเธอกับสาลีไม่เคยพูดกันและไม่เคยใส่ชุดแบบนั้นแน่ๆ สาลี่ หล่อนว่าชุดแต่งงานของฉันงามหรือไม่ งามสิ งามมากเลยล่ะ จอมนาง ชุดของหล่อนช่างงามเหลือเกิน ใครได้ใส่ช่างเป็นบุญยิ่งนัก ถ้าพี่ทัพมาเห็น เขาจะตกตะลึงหรือไม่ ตกตะลึงสิ ก็หล่อน สวยสักขนาดนี้ ความงามของหล่อน ลือไปทั่วคุ้งน้ำ ว่าหล่อนช่างเป็นผู้หญิงที่มีบุญ เกิดมาเป็นลูกพระน้ำพระยา ว่าที่สามีก็หล่อเหลา หล่อนช่างปากหวานเหลือเกินนะแม่สาลี่ แล้วหล่อนเล่ามีคู่มั่นคู่หมายแล้วหรือยัง มีแล้ว จริงหรือ เขาเป็นผู้ใดกัน ฉันจะได้จัดชุดงามๆเอาไว้เป็นงานแต่งงานหล่อน วันพรุ่งหล่อนก็จะรู้เองว่าคู่มั่นคู่หมายของฉันเป็นใคร ทำไมต้องเป็นวันพรุ่ง อ๋อ หรือว่าหล่อนจะพาชายผู้นั้นมางานแต่งงานของฉัน ซาลี่ไม่ตอบได้แต่ยิ้มหวานๆเย็นๆส่งไปให้ หล่อนมันเกิดมารวยกว่าฉัน เก่งกว่าฉันไปซะทุกอย่างแม่จอมนาง คราวนี้ถึงตาฉันบ้างล่ะ มาแล้วหรือแม่สาลี่เร็วเข้าเถิด พี่ทัพ พี่แน่ใจนะ ว่าพี่จะไม่เสียดายแม่จอมนาง พี่รักหล่อน พี่จะไปกับหล่อน ฉันก็รักพี่ทัพจ้ะ ว่าแต่พี่ทัพเอาสมบัติของจอมนางมาหรือไม่ เอามาสิ สาลี่ให้พี่ขโมยทองของจอมนางมา พี่ก็ขโมยมาจนหมด ดีแล้วล่ะจ้ะพี่ทัพ เราสองคนจะไปเริ่มชีวิตใหม่ด้วยกัน เงินทองแค่เนี้ย จอมนางเขาไม่เดือดร้อนอะไรหรอก พ่อเป็นถึงเจ้าพระยา แม่ก็เป็นลูกผู้ดี เราแค่ขโมยมานิดๆหน่อยๆ ไม่กระเทือนหรอกแย่แล้ว แย่แล้วเจ้าค่ะคุณหนู แย่แล้วเจ้าค่ะ มีอะไรหรือ หวาน เกิดอะไรขึ้น ทำไมหน้าตาตื่นเป็นเจ๊กตื่นไฟอย่างนั้นเล่า ทางบ้านคุณทัพเจ้าค่ะคุณหนู ให้คนมาเรียนว่าคุณทัพหายไปเจ้าค่ะ กระไรนะ พี่ทัพหายไป หายไปได้กระไรกัน มีคนเห็นคุณทัพกับคุณสาลี่พายเรือไปฝั่งด้านโน้นด้วยกันเจ้าค่ะ ไม่จริงอ่ะ พี่ทัพจะพาแม่สาลี่ไปทำไม วันนี้เป็นวันแต่งงานของเรา เขาก็ต้องเตรียมตัวที่จะแต่งงานสิ จอมนางตัวสั่น ไม่เชื่อว่าคนรักกับเพื่อนรักจะทรยศเธอได้ แต่สุดท้ายแล้ว งานแต่งงานก็ล่ม จอมนางกลายเป็นม่ายขันหมาก ผู้คนนินทาไปทั่วคุ้งน้ำ ด้วยความอับอาย หญิงสาวจึงตัดสินใจฆ่าตัวตาย อะไรนะคะคุณแม่ คุณแม่จะให้พี่จอมนางแต่งงานกับพี่ทัพ สารีไม่ยอมนะคะ แต่พี่เขาเป็นพี่ก็ต้องได้แต่งก่อนสิ สาลี แต่ลูกชอบพี่ทัพ ลูกชอบพี่ทัพ คุณแม่ได้ยินไหมคะ ให้แม่สาลี เป็นผู้หญิงยิงเรือ มาบอกว่าชอบผู้ชายก่อนได้กระไร ไม่รู้ล่ะ ลูกจะต้องได้แต่ง ลูกจะต้องได้แต่งงานกับพี่ทัพ ลูกไม่ให้พี่จอมนางแต่งก่อน แต่พ่อทัพเขารักจอมนาง ไม่ได้รักลูก ไม่จริงอ่ะ คุณแม่โกหก พี่ทัพเขารักลูก แต่เพราะว่าคุณแม่บังคับให้เขาแต่งงานกันน่ะ แม่ไม่ได้บังคับ พ่อทัพเต็มใจ แม่จอมนางเองก็เต็มใจ ถ้าไม่มีมัน ลูกก็จะได้แต่งงานกับพี่ทัพใช่หรือไม่คุณแม่ แกพูดอะไรอะสารี คุณแม่อย่ารู้เลยค่ะ สารียิ้มร้าย แล้วแอบวางยาพี่สาวตัวเอง เพื่อจะได้เข้าพิธีแต่งงานแทน เสียใจด้วยนะพี่จอมนาง ตอนนี้พี่ก็ได้กลายเป็นอัมพาต เป็นเจ้าสาวของพี่ทัพไม่ได้แล้ว แก แก ถ้าคิดจะแก้แค้นคืน ชาตินี้คงไม่ได้แล้วล่ะพี่จอมนาง ถ้าอยากจะแก้แค้นคืนแล้วก็ต้องรอเป็นชาติหน้าแล้วล่ะนะ ด้วยความแค้นอกแค้นใจ ก่อนตายจอมนางจึงสาบานกับตัวเองว่า ไม่ว่าเกิดกี่ชาติก็ตาม เธอจะต้องแย่งคนรักของสารีมาให้ได้ ข้าแด่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ถึงลูกจะตายไปในวันนี้ แต่ลูกก็ไม่เคยลืมความแค้น เกิดชาติหน้าฉันใด ถ้าได้เกิดมาเจอสาลีกับพี่ทัพอีก ลูกจะต้องเป็นคนยื้อแย่งกลับคืนมา พี่ทัพจะต้องรักลูก ไม่รักสาลี เพราะแบบนี้หรือคะนางฟ้าแม่ทูลหัว ใช่ เพราะกรรมที่ทำกันมา เธอกับสาลีต้องแย่งชิงกันไปกันมา ไม่รู้กี่ชาติต่อกี่ชาติ ชาติที่แล้วชาติสุดท้าย เธอก็ตัดสินใจที่จะแก้แค้น แล้วชาตินี้เธอก็ทำสำเร็จ ไม่ค่ะ นางไม่เอา นางจะจบทุกอย่าง ถ้านางแย่งมา ชาติหน้าก็โดนแย่งกลับ เธอแน่ใจนะ ว่าจะไม่ยื้อแย่งเขามาอีก แน่ใจค่ะ ลูกคนเดียวนางเลี้ยงได้ ถ้าเขาไม่ยอมเล่า นางก็จะพาลูกหนีไปให้ไกลแสนไกล หญิงสาวบอกขึ้นอย่างตัดสินใจ จะไม่ตกอยู่ในวังวน กงกรรมกงเกวียนแบบนี้อีกแล้ว ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับรักผิดแผนค่ะ ไม่รู้ว่าจอมนางตัดสินใจถูกหรือผิดนะคะ ที่จะไม่ยื้อแย่งคนรักกลับคืนมาค่ะ ทั้งๆที่โดนยื้อแย่งมาตั้งหลายชาตินะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ